ค่ำคืนหนึ่ง ฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องกึกก้อง ไฟดับทั่วหมู่บ้าน อิควานกลัวมาก เขารีบหาผ้าห่มมาคลุมหัว แต่แม่จุดเทียนเล่มหนึ่ง วางไว้กลางโต๊ะ แสงเล็กๆของมันทำให้ทั้งห้องอุ่นขึ้น อิควานมองแสงนั้น พลางรู้สึกสบายใจ ไม่นานเสียงเคาะประตูดังขึ้น เป็นน้องสาวข้างบ้านชื่อมีรา มาขอยืมไฟ เพราะบ้านเธอมืดสนิท อิควานลังเลเล็กน้อย แต่ก็ยื่นเทียนเล่มนั้นให้ แม่จุดเทียนใหม่ให้เขาอีกเล่ม เล็กๆที่เหลือครึ่งเดียว เมื่อมีราเดินกลับไปพร้อมแสงเทียน อิควานยิ้ม แม่ครับ ถึงเทียนของผมจะเหลือเล็กลง แต่ผมรู้สึกว่าห้องเราสว่างกว่าเดิม ใช่จ้ะลูก เพราะแสงที่เราแบ่งให้คนอื่น มันจะย้อนกลับมาส่องใจเราเสมอ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ แม้แสงเล็กๆ จะไม่ทำให้โลกทั้งใบสว่าง แต่เพียงพอจะจุดความอบอุ่นให้หัวใจใครอีกคน